สวัสดีเพื่อนและ Facebook ของเจ๊เต่าบางปูทุกคนนะครับ วันนี้เจ๊เต่าจะโทรไปแกล้งสาวๆนิดนึง จะปลอมตัว เป็นผู้ชายโทรจีบผู้หญิง แล้วมาดูคารมของเจว่าจะติดหรือเปล่า จีบผู้หญิงเป็นครั้งแรกด้วยอะ แบบโทรอยู่ รับปะวะ มาดูกันนะคะว่าจะรับหรือเปล่า รับสักทีสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใครอะ
จำผมได้ปะครับ
ใครอะ
เต๋าครับ
เต๋าไหน
แถวนี้เรียกว่าเฮียเต๋าอะครับ
ไม่รู้จักอะแถวนี้แถวไหนอะ
แถวบ้านผมอะครับเรียกว่าเฮียเต๋า
แล้วเราจะรู้ว่าเราไม่ได้อยู่แถวบ้านนายนะ
ผมเอาเบอร์มาจากเพื่อนคุณนะครับผมแอบชอบคุณมานานแล้วครับ
แอบอยู่จะรู้ปะ
<laughs> เล่นมุกอยู่ปะครับเนี่ย
ใครเนี่ยเอาดี
ผมเฮียเต่าครับผมแอบชอบคุณมาตั้งนานแล้วครับ
หรอแอบอยู่
ใช่กินข้าวยังครับ
กินแล้ว
ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณไปทานข้าวนอกบ้านได้ไหมครับ
ทานข้าวนอกบ้าน ฝนจะตกนะตอนเย็นอะ
ไม่เป็นไรครับผมก็ตอนเย็นๆนะครับพอกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวพามาบ้านผมอะครับอากาศดีมากเลยครับ
บ้านอยู่ไหนอ๋อ
บ้านอยู่สมุทรปราการครับ
ที่สมุทรปราการ
ก็คุณก็อยู่สมุทรปราการไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ไปปะครับคุณชื่ออะไรครับ
อยู่ไป
สไปซ์เหรอครับ
ไปเฉยๆอะ
อ๋อครับทำไมไม่ชื่อพวกแฟนต้ามิรินดาครับ
พ่อพ่อแม่ตั้งให้แบบนี้อะนะ
อ๋อครับสงสัยตอนคลอดแม่คงจะกินสไปซ์ก่อนคลอดใช่ไหมครับ
อืมแม่ชอบดูฮอร์โมน
ฮอร์โมนรุ่นแม่มีด้วยเหรอครับ ขำทำไมครับไม่ใช่มุกนะครับ
เพราะว่าแม่บอกว่า
แล้ว
คนชื่อสไปซ์สวย
คุณครับ อ๋อแล้วพอแล้วกินสไปซ์นี่ต้องใส่ถุงป่ะครับ
กินเราเหรอ
ใช่
แล้วแต่นะ
อ๋อ แล้ว เย็นนี้
ถุงยางหมดสดก็ได้
เย็ด แล้วถ้าเกิดว่าจะพาคุณไปทานข้าวนอกไปปะครับ
บ้าทะลึ่งแล้ว แต่ดูก่อนเลยปะ
ไปร้านอาหารเลยนะครับ
ร้านอาหารเลยเหรอ
ครับผมบ้านผมรวยครับผมหล่อด้วย
ใช่เหรอ
ครับ
รถอะไรเนี่ยมีรถอะไรมารับปะเนี่ย
มีครับผมเดี๋ยวผมปั่นจักรยานไปรับครับ
โอ้โห
ครับ
จักรยานอะไร
ใช่ช่วงนี้ไบฟอร์มัมครับ
มันหมดยุคแล้วปะ
อ้าวเหรอครับเดี๋ยวผมจะพาคุณซ้อนนะครับแล้วกอดเอวแล้วผมจะยกหน้าครับ ผมจะเอาแฮนด์กระแทกคุณนะครับมันซาดิสดี
บ้าทะลึ่งแล้ว
แฮนด์กระแทกหัวใจของเราสองคนนะครับ
อ๋อ
ไปปะครับ
เดี๋ยวโทรบอกได้ไหมอ่ะ
อยากให้คุณไปอะครับ อยากให้คุณลองอะครับ
ลองเหรอลองอะไรอ่ะ
คุณอยากลองอะไรครับ
ลองอะไรอ่ะ
คุณอยากลองปะครับ
ใหญ่ปะ
อะไรใหญ่อะครับทำไมคุณทะลึ่งยังเลยอะ
รถ
อ๋อรถไม่ใหญ่ครับ
ใครทะลึ่งนายอ่ะทะลึ่งเราแค่ถามว่าใหญ่ไหมเรายังไม่ได้บอกเลยว่าอะไรใหญ่
ผมไม่เน้นใหญ่ครับผมเน้นทนครับและนานครับ ผมอาจทำให้คุณระบมได้ครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวตอนเย็นมารับเลยแล้วกัน อยากรู้จักแบบ
โอเคครับได้ได้ได้
เดี๋ยวโทรไปเบอร์นี้นะ
ครับครับ
โอเครักนะอยากมีอะไรด้วย
เย้ เดี๋ยวคืนนี้คุณได้ระบมแน่ครับ
แค่นี้แหละ
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> กะหรี่มากเลยอ่ะอีดอก
ร้านมากที่สุด
สุดๆนะ เฮ้ย
กินสไปกินส
เราต้องเย็ดผู้หญิงไปครั้งแรกเหรอนี่
กินสไปต้องใส่ถุงไหม
อีดอกไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วไปแล้ว